นี่คือร้านขายยำโหมทอดค่ะ ของ DCR เลย ตอนแรกจอยถือกล้อง จะถ่ายลุงเขายำให้ดู แต่ว่าพอถือมาถ่ายแล้วอะกลายเป็นว่าลุงรวบของใส่รถแล้วเป็นอย่างนี้เลยทุกคนขับซิ่ง
อ้าว ไอ้ที่อยู่ในนั้นน่ะ คือยำของเขาเอง ทุกคนนั่นคือยำของเราจ่ายเงินแล้วนะ แล้วลุงก็ยำค้างไว้ลุงบอกว่ารอตรงนี้นะไอ้หนูเดี๋ยวลุงกลับมา แล้ว ตำรวจมาตรวจ ประมาณนั้นเหมือนเทศกิจมาอารมณ์นั้นเขาก็ไปทุกคนแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาวนกลับมาส่งยำให้
ตอนนั้นก็หิวมากอะมองอย่างงงๆมาดูเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นกันทุกคนตอนกำลังเลือกซื้อ
เฮ้ยแบบนี้ก็มีด้วย เรามาลองยำแบบจีนกันค่ะอารมณ์เหมือนไส้กรอกโรงเรียนอ่ะก็คือ ข้าวหมัวป้านหมัวป้านหมัวหมัวนี่คือแป้งขาวๆอันนู้นนะทุกคน แล้วก็เป็นไส้กรอกลูกชิ้นอันนี้ไก่กระดูกอ่อน พริกใหญ่พริกใหญ่มากให้ดูกับมือ และที่คุณลุงกำลังยำใส่จานอยู่นั้นคือของจอยเองนะคะ และนี่ คือยำของเราทุกคน หลังจากเกิดเหตุการณ์ตื่นเต้นนั้น ของกินลุงเขาหลากหลายนะ
กลับห้องแล้ว เรามาลองยำ ซิ่งหนีเทศกิจเมื่อกี้กัน อันนี้ซื้อน้ำมาลองชิมด้วย2อัน อันนี้ และอันนี้ มาลองอันนี้ก่อน คือ เริ่มจากสิ่งนี้ จะซื้อเป็นมีเต้าหู้แล้วก็มีหมูของเขาอะ เป็นแผ่นแป้งที่กินกับ พวกก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเนื้อสับที่เขา เรียกอย่างโลกพ่อหมัวกัน มีไส้กรอก เป็นคนชอบเนื้อแปรรูป ก็มีเนื้อไก่เลย ก็มีไก่ที่มีกระดูกอ่อน แล้วก็มีกะหล่ำปลี มาชิม มาลองกินกันดีกว่าทุกคน อันแรกก่อน อันนี้คือหมัว เราไปซื้อก็ถามเย่าปุเย่าหมัว แล้วก็เขาจะหยิบทอดให้ อันนี้เขาทอดก่อนแล้วเขาก็เอามาคลุกเครื่องปรุง ป้านคือยำอะทุกคน หอมแบบหอมเครื่องเทศอะ ไก่ก็ดีไก่นุ่ม ลองเต้าหู้ดีกว่า มันเป็นแบบเหมือนเต้าหู้ทอดบ้านเราอะ อร่อย ลองไส้กรอกกันดีกว่า เขาจะหั่นมาบ้างๆมา ไม่รู้เรากินง่ายหรืออร่อยทุกอย่าง เดี๋ยว มาลองน้ำมาดีกว่า ที่นี่น้ำแข็งขายเป็นแก้วอะ แก้วละ4หยวน อ่ะ เปิดขอลอง2รสนะ มีรสนี้ กับรสนี้ ด้วยความอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลย ขอแบบนี้แล้วกัน บ๊วยเขียวกันเลย
หุยอร่อย กลิ่นรสได้ ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมเนี่ย กลิ่นเหมือนบ๊วยนั่นน่ะ เออ อร่อยทุกคน กลิ่นบ๊วยชัดเจนมากเลยอ่ะ ดีดีดี อยากให้โดน นี่นี่ มาจีนลองหาดูนะคะ ชาบ๊วยเขียว โอเค เรามาลองส้มมะนาวกันดีกว่า อุ๊ย ส้มมะนาวก็ดี หอม หอมอ่อนๆ หอมส้มอ่อนๆ กลิ่นมะนาวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่รสมะนาวอะชัด ใครมาจีน ลองดู ลองดู ไปแล้วค่ะ ลองดูนะ อยากบอกว่าคุณลุงอร่อยจริง ถึงแม้ว่าคุณลุงจะน่าจะขายผิดพื้นที่อะไรเงี้ย หวังว่าสักวันคุณลุงจะเปิดเป็นร้านนะ คุณลุงทำอร่อยมากเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย